ค่ะเจริญธรรมค่ะ จะสอบถามว่าคุณอามาจากที่ไหนคะ
นี่ซอยโกสุมนี่ค่ะ
อืมแล้วทราบข่าวจาก นี้เรื่องงานเจได้ยังไงคะ
อ่าเด็กมีเด็กไปไปแจกใบปลิว
อ๋อ มีคนไปแจกใบปลิวใช่ไหมคะเป็นไงบ้างคะมาร่วมงานวันนี้
อ่าหลายวันแล้วค่ะ อ๋อก็ดีค่ะเนี่ยไม่เคยมาเลย <laughs>
อืมค่ะ
คือว่าปีหน้าจะมีคอยทุกมีทุกปีทุกปีนะคะ
อืม ค่ะ ขอบคุณค่ะ น้ำค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
บ้างคะวันนี้มากิจกรรมวันนี้ทราบข่าวเรื่องงานเจนี้ได้จากที่ไหนคะ
จาก เฟซบุ๊ก ค่ะ เฟซบุ๊ก แฟนคลับหมอเขียว
อ๋อค่ะ แล้วเป็นไงบ้างคะมาร่วมกิจกรรมงานเจแล้วค่ะวันนี้
ก็ชอบแนวนี้อยู่แล้ว <laughs> ค่ะ
อื มค่ะกับข้าวเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ นี่หมี่นี่อร่อยมาก
ค่ะคุณป้า คุณป้ามา
ป้าอยู่มีนบุรีแล้วก็ขึ้นรถได้เจ็ดโมงป้ามาถึงเนี่ยสิบเอ็ดโมงถ้าไม่เจอกลุ่ม นักบุญนี่นะที่อนุสาวรีย์นะเรานั่งแท็กซี่มาแชร์กันงั้นยังไม่ถึงเที่ยงก็คงป้าก็คงกลับเลยไม่ไม่มาเพราะว่าป้าไม่ได้อยู่กรุงเทพไง
อ๋ออยู่มีน
ป้าอยู่นครสวรรค์เสร็จแล้วก็มาดูหลานที่ปิดเทอม แล้วก็ได้ข่าวตรง
อืม
Facebook ก็มาแต่มาลำบากมาก
อืม
โชคดีที่เจอคุณสามคนเนี่ย
ค่ะ
มาที่เดียวกันโอ้โห
ค่ะแล้ว
งั้นไม่ถึง
ค่ะ แล้ววันนี้มาร่วมกิจกรรมเป็นยังไงบ้างคะ
สุดยอดอาหารโอ้โหสุดยอดป้าเตรียมเตรียมมาซื้อดูดิ
อืมอาหารเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
อร่อยมากค่ะ ผัดหมี่ผัดฟักทอง
ค่ะวันนี้คุณอามาได้อะไรไปบ้างคะ
โอ้ได้ผักค่ะเพลินกำลังหาพอดีไม่รู้ว่าซื้อที่ไหนเพลินดูในมือถืออ่ะแล้วก็เลยจ้างมอเตอร์ไซค์มาเลยเห็นปิดบอกปิดบ่ายโมง
อ๋อค่ะ
ปกติไม่ว่างก็เลยขอมาซื้อแบบ <laughs> เนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วสอบถามอาจารย์นะคะ
อันนี้คุณอามาจากที่ไหนคะ
เป็นมะเร็งเต้านมด้านขวา
มาจากแถวถนนสามัคคีค่ะ ใกล้ๆงามวงวาน
เคมีเสร็จแล้วและก็ตอนนี้ผ่าตัด
นนทบุรีค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้มา
ก้อนออกแล้ว
มาร่วมงานมาซื้อสินค้ามาทานอาหารที่งานเจเทศกาลงานเจสวนน้ำใจค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
แล้วก็มีเลาะต่อมน้ำเหลืองฝั่งแขนขวาออกบางจุดเพื่อไปตรวจแต่ไม่พบมะเร็งลามไปที่ต่อมน้ำเหลือง
ก็ประทับใจทุกอย่าง คือคือเข้ามาก็เจอร้านอาหารเลย
แล้วก็ยังไม่ได้ฉายแสงอะค่ะ
แล้วก็
แล้วก็มีผลตรวจยีนผลออกมาว่ามีเปอร์เซ็นต์เป็นมะเร็งเต้านม
เอ่อทานฟรีด้วย นะคะแล้วแล้วแล้วเป็นอาหารที่มีคุณภาพอะค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมากกว่าผู้หญิงทั่วไป
ค่ะแล้วก็มีซื้อกลับบ้านเนาะก็
ซื้ออะไรกลับไปบ้างคะ
และหมอส่วนใหญ่ก็แนะนำว่าให้ตัดเต้านมออก
ก็คือตั้งใจมาเลยค่ะ เพราะว่าเห็นประชาสัมพันธ์เนาะเรื่องแบบ
อยากจะถามอาจารย์ว่า
ผัก
จำเป็นต้องตัดทั้งสองข้างออกไหมเพื่อป้องกันการกลับมาของมะเร็ง
ต้นกล้าผักสวนครัวอย่างเงี้ยก็ก็ต้นละสิบบาท แล้วแล้วเราก็อยากจะมาแบบมาทานอาหารมาซื้อผักปลอดสารเนี้ยค่ะ
ถ้าปัจจุบันยังลดเนื้อตัด ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
คือตั้งใจเลยอะว่า
อ่าเป็นคำถามที่ดีนะ
ว่ามาเพราะว่า
ว่า
เราเราก็ระวังเรื่องอาหารอยู่แล้ว
จำเป็นต้องตัดเต้านมไหมเพื่อป้องกันมะเร็งกระจายใช่ไหม
ก็เป็นโอกาสดีอะค่ะได้ได้มา
อ่า
ค่ะ
มีอะไรอยากจะ
อันนี้เนี่ย
ฝากบอกพี่น้องที่ยังไม่ได้มาบ้างไหมคะ
การตัดเต้านมไม่ได้เป็นการป้องกันมะเร็งกระจายนะ
ก็อยากอยากชวนให้มาค่ะ นะคือ
การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุต่างหากที่ป้องกันมะเร็งกระจาย
คืองานเล็กๆแต่อบอุ่นและ ได้คุณภาพ แล้ววันนี้ได้เจอคุณหมอเขียวด้วยยิ่งดีใจใหญ่เลยค่ะ
นะ การตัดเต้านมนั้นเราจะตัดตอนไหนตัดเฉพาะว่าเรา
ค่ะ ค่ะ
เราใช้วิธีมากเลยนะ
เจริญธรรมครับ
ใช้ได้เลย
ครับผม
ใช้ได้เลยนะก้อนเห็ดเนี่ย
อามาจากที่ไหนครับ
มาจากกรุงเทพครับ
ใช้ได้ นะ
ครับผมแล้ว
แต่ถ้าท่านใดต้องการก้อนเห็ดเดินมาสั่งไว้ก็ได้นะ
ที่นี่มันแตกต่างกับที่อื่นยังไงครับในงานเจนะครับผม
เดี๋ยววันหน้าใส่สั่งไว้แล้วก็เดี๋ยวให้ชื่อที่อยู่ไว้
อาจจะเป็นเพราะว่า เอ่อ
วันหน้าก็มารับเอา เดี๋ยวก็ค่อยแจ้งกันนะเอาไปเปิดที่บ้านได้
เกี่ยวกับเรื่องของวัตถุดิบที่ไร้สารพิษนะฮะ
เปิดก้อนเห็ดเดี๋ยวเราเปิดเองที่บ้านได้เลยนะอ่าจะ
แล้วก็
เป็นของเครือข่ายหมอเขียวด้วยก็เลยมั่นใจในเรื่องความปลอดภัย
ได้เห็ดสดๆกินเลยอ่าซื้อไปห้าก้อนสิบก้อนยี่สิบก้อนกินไปเถอะ
ของอาหารเจ
เปิดได้ประมาณหกเดือนบวกลบอ่ะมาประมาณหกเดือน
แล้วก็เครือข่ายกสิกรรมไร้สารพิษทำให้
ก้อนหนึ่งเนี่ยนะประมาณประมาณ
คิดว่าวัตถุดิบเนี่ยน่าจะมีความปลอดภัยสูง
ไม่เกินสิบห้าบาทนะไม่เกินสิบห้าบาท
ครับ แล้วก็อาหารเขาทำอร่อย
นะ เดี๋ยวเราจะเอามาขายที่นี่แหละนะท่านใดอยากได้แต่ตอนนี้ไม่มีนะสั่งได้
ราคาไม่แพง
<laughs> ตอนนี้ไม่มีรวมๆกันแล้วสั่งก็ทำทีเดียว
เอฟซี หมอเขียวครับ